สวัสดีครับคาร์ไบโปรดัก รีวิวอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น MG Smart นะครับ รุ่นแกรนนะครับ MG นี่เป็นรุ่นแคปเข้ามาที่ร้านนี่ นะฮะมาทำหุ้มเบาะกับปูพื้นนะครับ นี่สไตล์ดำด้ายแดง นะฮะ อย่างนี้นะครับ งานของคาร์ไบโปรดักเนี่ยผมจะอธิบายให้ดูเป็นส่วนๆนะครับเรื่องของเบาะแคปเบาะแคปคันนี้นะครับ เราทำให้มีพนักพิงขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำตัวนั่งเป็นฟองน้ำฉีดนะครับ ฟองน้ำฉีดก็คือฟองน้ำทำเหมือนโรงงานประกอบรถยนต์ที่ทำเบาะข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับ แต่เรามาทำเป็นเบาะแคปข้างในเราจะใส่โครงเหล็กนะฮะ แล้วก็ ล็อกเกี่ยวนะฮะตำแหน่งของตัวรถนะครับ เกี่ยวทั้งหมด 3 จุด และข้างหลังเนี่ยนะฮะก็จะล็อกน็อตเบอร์10นะครับ ล็อกน็อตคืออย่างนี้ครับ ซ้ายขวานะฮะ เวลาตำแหน่งยึดน็อตนะครับ เดี๋ยวให้น้องก็เปิดให้ดูนะครับ เปิดให้ดูหน่อยนะครับ เวลา เปิดเอาเครื่องมือนะครับ คือเปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับ อย่างนี้นะฮะ นี่ครับ ล็อกน็อตเบอร์10ก็คืออย่างนี้ครับ นี่ตำแหน่งนี้ ข้างในนี้เป็นโครงเหล็กมาเชื่อมอยู่กับข้างในในโครงของตัวเบาะนะครับ อย่างนี้นะครับและนี่เราก็เป็นบานพับนะฮะแล้วก็ใส่กลับคืนไป นะฮะข้อดีของรถรุ่นนี้นะครับ ก็คือเวลาเราใส่เบาะแคปไปนะฮะ จากของเดิมที่นั่งเตี้ยๆนะเพิ่มความสูงนี่ขึ้นมานี่ขนาดนี้เลยนะครับ ประมาณ1ฝ่ามือ1ฝ่ามือนี่ก็อยู่ประมาณสัก3นิ้วกว่าๆเกือบ4นิ้วนะแล้วทำให้มันใหญ่ขึ้น นะฮะมุมโค้งอย่างนี้ จากของเดิมนะฮะแค่นี้เราก็ทำปรับมุมองศาเอียงนะฮะตัวพิงเอียง ตัวนั่งก็ทำให้เชิดขึ้นลักษณะเหมือนอย่างเบาะหน้าอย่างนี้ฉะนั้นการนั่งก็จะได้มาตรฐานนะครับ นั่งก็สบายขึ้น นะครับ เบาะแคปนี่เราทำนะฮะเรามั่นใจว่าตอนนี้นะฮะเรา ทำได้ดีที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้นะครับ ปี 2564 นี่นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นปูพื้นนะฮะตัดเข้ารูปเฉพาะรุ่นตัวหนา 13 มิลนะครับ ผมถ่ายให้ดูครบ ข้างหน้าก็ทำเป็นกระเป๋าใส่นะฮะใส่ของด้วยนี่นะครับ ใส่โทรศัพท์ใส่อะไรนี่ใส่เหรียญใส่อะไรใส่ได้หมดนะครับ แล้วก็จะมีตัวหมุด นะฮะ เป็นหมุดเงินนะครับ ล็อก ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอ สวยๆสำหรับรถ Smart Cab Grand MG คันนี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ